ฝากไปถึงสันตินะพระสันติผมคงไม่เรียกพระแล้วล่ะเพราะคุณหลุดไปแล้วแหละถ้าเกิดยังมี กิริยาท่าทางแบบนี้มันไม่เหมาะสมกับการเป็นพระ ไม่เหมาะสมกับการครองผ้าเหลือง ท่านควรที่จะใช้สมองที่ท่านมี กับผ้าเหลืองที่ห่มอยู่เนี่ย พิจารณาตัวเองว่าทุกวันเนี้ยท่านอยู่ได้เพราะอะไรเพราะใครการออกมาโจมตีฆราวาสออกมาโจมตีโยมเนี่ย โยมสอนธรรมเนี่ยมันใช่กิจของสงฆ์ไหม กิจของสงฆ์คือควรที่จะไปใฝ่หาธรรมะให้มันถ่องแท้ที่ถูกต้องไม่ใช่ออกมาพูด ออกสื่อหาแสงหากระแสให้ตัวเองเพื่อประโยชน์ของตัวเองมันไม่ถูกต้อง เพราะพระเนี่ยควรจะสำนึกให้ได้ว่าทุกวันนี้ที่มีกินมีอยู่มีที่อยู่นี่ก็เพราะฆราวาสเพราะโยมใส่ข้าวให้กิน อย่าทำตัวถอยอย่าทำตัวต่ำ มันเสื่อมเสีย เลิกทำซะ ชาวพุทธไม่ได้กินหญ้าเขากินข้าวเขาฉลาดเขารู้ทันอย่าหาแสงอีกเลย
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวพุทธและสวัสดีพี่น้องตื่นธรรม วันนี้ผมขอออกมาเป็นเสียงเล็กๆเสียงหนึ่ง มาเพื่อปกป้อง หลวงพ่ออลงกตวัดพระบาทน้ำพุนะครับที่ท่านเอื้อเฟื้อ สถานที่และ มีจิตเมตตาช่วยดูแลรักษาคนป่วยโรคเอดส์นะครับ ผมขอปกป้องจากคนที่ถือตัวเองว่าเป็นพุทธ ที่บอกว่าศึกษาเรื่องพระไตรปิฎกเป็นอย่างดีรู้ท่องแท้รู้ว่าอันไหนผิดอันไหนถูก ที่ออกมาบอกว่า พระไม่มีกิจในการรักษาคนป่วย พระไม่มีกิจในการดูแลคนป่วย พระ ที่ออกมาดูแลรักษาคนป่วยผิดวินัยสงฆ์ คนคนนั้นก็คืออาจารย์พระเดิม ที่เรียกตัวเองว่าอาจารย์พระเดิมนะนั่นแหละที่เขาออกมาโจมตีทั้งอาจารย์เบียร์ทั้ง หลวงพ่ออลงกตนะฮะแต่เขาไม่กล้าจริงที่จะเผยชื่อออกมาแต่พูดแค่นี้ผมก็รู้แล้ว ผมขอฝากไปนะ พระเดิม คุณบอกว่าพุทธ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้พระดูแลรักษาคนป่วยไม่ให้ช่วยเหลือคนอ่ะ ในความคิดเขาก็เพราะว่ามีความคิดอย่างมึงไง มึงสอนคนให้คิดแบบมึงไงคิดแบบใจแคบๆพุทธก็คือพุทธ ไม่ต้องมีน้ำใจกับใครไง แต่หลวงพ่อท่านทนไม่ไหว กับสังคมไทยที่เขารังเกียจโรคเอดส์ คนที่เป็นโรคเอดส์สังคมเขารังเกียจ หลวงพ่อท่านถึงสละพื้นที่สละเวลาอันมีค่าของท่าน เพื่อรับคนเหล่านี้ไปดูแลรักษา เพื่อให้เขา มีชีวิตอยู่ต่อได้ ไม่ใช่อยู่ในโลก อย่างคนอย่างพวกมึงก็ยิ่งหนักเลย แล้วสาธารณสุขไทยอ่ะ มันยังไม่พอ หลวงพ่อถึงต้องสละตัวไปทำแบบนั้น แล้วกูถามมึงหน่อยมึงบอกว่าพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าคน พุทธ ที่มีจิตเมตตาช่วยเหลือคนเนี่ย มันผิดอ่ะ แล้วพระพุทธเจ้า พระองค์ได้ออก ไปโปรดสัตว์เนี่ยออกไป สอนคนทำชั่ว คิดชั่วให้คิดให้เป็นคนดีเนี่ย มันไม่ได้เรียกว่าเป็นการช่วยคนเหรอ พระเดิม ถ้าพระเดิมคิดแบบไหนก็พระเดิมก็อยู่แบบนั้นไม่ต้องออกมาเสไม่ต้องออกมาเสือกถ้าพระเดิมไม่มีปัญญาที่จะทำได้เหมือนหลวงพ่อ ถ้าพระเดิมไม่มีปัญญาจะทำได้เหมือนอาจารย์เบียร์ก็อย่าออกมาโจมตีคนอื่นการเกาะกระแสคนอื่นถามว่าทำให้ตัวเองดังไหม มันดังอยู่นะแต่มันดังเพราะคำด่าเพราะคำสาปแช่ง พุทธไม่เคยสอนให้คนใจดำ พุทธไม่เคยสอนให้คน ปล่อยปละละเลยทิ้งคนที่ลำบากกว่า พระพุทธเจ้าท่านสอนให้คนมีจิตเมตตา พุทธอย่างมึง ไม่ควรออกมาสอนคน จำไว้ หลวงพ่อ ท่านทำเพื่อสังคมทำเพื่อ ญาติโยมเพราะท่านมีจิตสำนึก มากพอที่จะรู้คุณเม็ดข้าวที่โยมใส่บาตรให้ท่านฉัน เข้าใจไหม ท่านทำเพื่ออะไร ท่านไม่เคยทำเพื่อประโยชน์ส่วนตน แล้วที่คุณมึงเนี่ยคุณพเดิมเนี่ย ไปโจมตีอาจารย์เบียร์บอกว่าพูดเองอยู่กับปากว่าพระห้ามจับเงินแต่อาจารย์เบียร์กลับเอาเงินไปถวายพระถวายวัด ใช่เขาพูดจริง แต่เงินที่เขาเอาไปถวายวัดเนี่ย เขาไปถวายวัดเว้ย เขาไม่ได้ถวายกับมือพระนี่ พระรับเสร็จ พระรับป้ายเว้ยมึงดูให้ดีก่อนพระรับป้ายเงินจำนวนเงินแต่เงินเข้าบัญชีวัด เพื่อจะไปบำรุงศาสนา และกูเชื่อว่า พระ ที่อาจารย์เบียร์ไปหาแต่ละรูป ท่าน มีการศึกษาและมีองค์ความรู้พอที่จะแยกแยะอะไรได้ อย่างหลวงพ่อพระพยอมท่านก็มีหนี้ จากถุงกล้วยแขก แล้ว อาจารย์เบียร์เอาเงินไปช่วย2 ล้านกว่าวัดพระบาทน้ำพุ2 ล้านกว่า แล้วก็กฐิน อีกวัดหนึ่ง6 ล้านกว่า คุณพระเดิมคุณมึงทำไม่ได้คุณมึงก็ไม่ต้องออกมาโต้แย้งกับคนอื่นเขาถ้าคุณมึงไม่กล้าสละเงินแม้แต่บาทเดียวเพื่อจะบำรุงศาสนามึงก็ไม่ต้องมาออกมาเฮาจำไว้ เฮ้ยจารย์เบียร์ เอากับผมป่ะ เอาไหม ราชดำเนินก็ได้ เวทีไหนก็ได้ เอาเปล่า <laughs> ครับสวัสดีชาวพุทธนะครับ วันนี้ก็ขอพูดถึงพระสันติ กับอาจารย์เบียร์อีกคลิปหนึ่งนะ ล่าสุดได้ข่าวว่า ไปดูคลิปเขาท้า ตอนนี้ไม่ได้ท้าดีเบตแล้วก็ท้าต่อยแล้ว นี่เหรอ พระเนี่ย พระใช่ไหมเนี่ย พระท้าอาจารย์เบียร์ต่อยเวทีราชดำเนินก็ได้ เวทีลุมพินีก็ได้ ผมงงเหมือนกันไอ้คนที่ยังกราบไหว้พระแบบนี้อยู่ คุณยังกราบไหว้ได้สนิทใจเหรอพระแบบนี้ผมถาม คุณยังศรัทธาพระแบบนี้เหรอ สำหรับผมแล้วมันไม่ใช่พระ ผมถึงเรียกมันเรียกกูเรียกมึงอ่ะ สันติ กับผมก็ได้ นะ ถ้าห้าวนะก็ถอดผ้าเหลือง แล้วมีคนอีกเยอะ ที่อยากฟัดอ่ะ อยากวัดกับท่านไม่ต้อง ไปท้าทายอาจารย์เบียร์หรอกเขาไม่ว่างหรอกเขาไม่ลดตัวมาลงกับ อะไรกับ คนสันดานถอยแบบนี้หรอกนะสันตินะ คิดใหม่นะสันติเอ้ย แล้วสำนักพุทธยังนิ่งอยู่อีกเลยครับ นี่เหรอพระ ทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมจริงๆเลยอะสำนักพุทธนี่ทำอะไรได้ไม่ได้จริงๆใช่ไหม ปล่อยให้พระพวกนี้อยู่ทำลายศาสนาเราได้เหรอ ผมถามหน่อยนะ สันติเอ้ย พระน่ะ มันเป็นนักมวยอะ ถ้าใจอยากเป็นนักมวยก็แปลว่ามึงหมดจากความเป็นพระแล้วนะสันตินะถอดผ้าเหลืองเถอะ ผ้าเหลืองมันร้อนนะ มึงไม่คู่ควรกับผ้าเหลือง สวัสดีครับคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกนะครับที่ผม มาขอให้ทุกท่านช่วยแชร์ให้ผมหน่อย ผมแค่อยาก เห็นศาสนาพุทธ มันดีกว่านี้ และผมอยากให้พระอารัชชีมันหมดไปจากศาสนาพุทธเราซะ ไอ้พระที่มันไม่ปฏิบัติธรรมไอ้พระที่มันไม่อยู่ในศีลในธรรมพระที่มันออกมาด่าฆราวาสไม่สำนึกบุญคุณเม็ดข้าวจากฆราวาสเนี่ย ให้มันหมดไปซะ ไอ้พระที่ออกมาท้าชกต่อยตีอ่ะ ผมอยากฝากไปถึงสำนักพุทธ ผมอยากให้ทุกคนช่วยแชร์ไปเผื่อได้ถึงสำนักพุทธนะครับ สำนักพุทธครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าสำนักพุทธมีสิทธิ์มีอำนาจทำอะไรแต่ผมคิดว่าสำนักพุทธใหญ่โตมากเลยนะครับสำหรับคณะสงฆ์อ่ะผมคิดว่าสำนักพุทธน่าจะมีสิทธิ์ที่จะ เขาเรียกอะไรอ่ะ มีสิทธิมากพอที่จะชี้เป็นชี้ขาด แล้วก็สามารถ พัฒนาศาสนาให้ได้มากกว่านี้ ด้วยการที่ ตัดนิ้วที่มันร้ายออกไปซะ ผมคิดว่าศาสนาพุทธมีอำนาจพอที่จะสึกพระสงฆ์ที่ไม่อยู่ในศีลในธรรมได้ ผมคิดว่าศาสนาพุทธมีอำนาจพอที่จะตัดสินว่าพระองค์ไหน ไม่ดีให้ออกไปจากศาสนาได้ออกจาก ผ้าเหลืองได้ แต่ท่านยังเงียบกริบเลยไม่ว่าจะพระกี่รูปตั้งแต่ธีระแล้ว ตั้งแต่พระปีนเสาตั้งแต่พระสุราษฎร์ที่ออกมาท้าทายท่านเรวัต ตั้งแต่แล้วก็มาเนี่ยไอ้พระสันติเนี่ยออกมาด่าฆราวาสออกมาด่าโยมเนี่ยมันสมควรไหม จะออกมาฟ้องร้องโยมเนี่ยมันถูกต้องไหมมันใช่กิจของสงฆ์หรือเปล่า สำนักพุทธ ช่วยออกมา active นิดนึงครับช่วยออกมา action ให้ชาวพุทธอย่างพวกผมเนี่ยได้รู้สึกว่า สำนักพุทธอ่ะเป็นที่พึ่งให้กับชาวพุทธได้ไม่ใช่อยู่เงียบกริบไม่สนใจอะไรเลยไม่ไปตรวจสอบไม่ไปดูอะไรเลยปล่อยให้พระออกมาทำแบบเนี้ยมันเสื่อมเสียครับมันมีแต่เสื่อมเสียกับพุทธนะครับมันไม่ได้มีผลดีอะไรเลยไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยกับพุทธศาสนาพระแบบเนี้ยมีพระแบบเนี้ย ผมว่าจับสึกไป 3-4 รูปมันก็ยังมีพระดีๆเหลืออีกเยอะ อันเนี้ยมันจะทำให้ ปลาตายตัวหนึ่งมันจะเน่าทั้งบ่อ พระ เลวๆพระ ไม่ปฏิบัติดีไม่ปฏิบัติชอบไม่กี่รูปมันจะทำให้พระดีๆเขาเสื่อมเสียไปด้วยมันจะทำให้ ชาวโลกเขามองศาสนาอื่นเขามองมาพุทธ ไม่ดีไปด้วยผมขอฝากนะครับผมช่วยแชร์หน่อยครับ ผมจะพูดจนกว่าจะมีอะไรดีขึ้นกว่านี้